ครับเดี๋ยวผมป้าเลดำนี่ครับ เพื่อใครสนใจไปตุกไม้ยาง คือไม่ต้องไปขึ้นไม้ครับอันนี้นะว่าราคาไม่กี่บาทแล้ว ถ้าใครสนใจไปป้าไปตุกไม้ยางได้ดำความยาวก็5 เมตรว่าครับไม่ถึง6 เมตร เป็นดำของ ไอเต็กรอยกาว่า เป็นดำโกครับดำของไอเต็กรอยกาว่าของอีโน่ครับ กันแต่ว่าโตแต่เป็ดแต่ว่าก็จองเลยเลยว่า เพื่อใครสนใจไป ตุกไม้ยางแล้วไม่ต้องไปขึ้นไม้ดำอย่างเดียวเลยอันนี้ <coughs> ผมกับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะกล้องซ้ำมีตัวไอ้ตีผมกับโบไม่ตุกนี่เดี๋ยวปาไปเลย ไหนปืนก่อนไหนปืน เนี่ยปืนกระปาบนี่ น่าว่าไม่กี่บาทเลยเละดำนี่ แต่ตุกไม้ยางได้หลายปีเลยครับ ตุกไม้ยาง ยังจะได้นานเลยนี่ดำนี่ ตุกไม้ยางตุกวัวโตนี่ คือว่า จะได้หลายปี นี่กดเริ่มนี่เลยนี่ กดเริ่มก็ไม่มีเบรัว อะไรกลางนู้นกดเริ่มเห็นไหม ตึงตรงกลางเห็นไหมก็เริ่มมาอะไรกัน จนตุกวัวโตก็ไม่เบดำนี่ ก็เริ่มเล็กมาแล้ว นี่กำลังมันเป็นแบบนี้ ไปเต้ผู้รอยกันป้าเลย ไม่ต้องไปขึ้นไม่ไรวัด เลยรัวกลาง กลางยังไงยังไม่ปองตีนะ เห็นไหมรัวยังไม่นั่นตี กว่าตายไม่มีนะกว่าตายไม่มี น้ำอย่างเรียมนะเอาไปตรงไม้ยางป้าเลย <coughs> ถึงรัวก็เหมือนก็โตมาจานหนึ่งกัน นี่ไปตุกไม้ยางป้าเลยนี่ดำนี่ ข้างหน้าก็ยังไม่ปองตี เปิดก็อีกขึ้นไม่อยู่ ไม่ต้องเอาไปขึ้นไม่นะ น้ำนี้เด็กนู้นก็ตุกไม้ยางกันครับ แต่ไม่เคยตุกหัวโตนะว่าเพราะ ผมเลยตรงแล้วหน้าตุกแต่ไม้ หัวโตนะไม่เคยตุก อันนี้เราอยู่ที่ตรงไม่เปลือไป ปิดได้ เนี่ยไปปิดได้ตรงนี้ แต่ก็ดำในมาเรียวนะแต่ว่า เลยไปไหนนะ ตกไม้ยางจ้าไปตาโซ่ก็มีนี่โซ่